การรีสตาร์ทกลับมาแข่งขันพรีเมียร์ ลีกในซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลลงเอยด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านแบบสู้กันไม่ได้ สามประตูต่อศูนย์โดยผู้แจกโชคประจำวันก็คือดาวิด ลุยซ์กองหลังจอมเฮฮาเจ้าเก่าทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาบีบช่องว่างจากจ่าฝูงเหลือ ยี่สิบสอง แต้มชะลอการคว้าแชมป์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลไปอีกเล็กน้อยส่วนรายละเอียดของเกมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ SO Report by Sir-Oh ขอหยิบยกมาฝากเพื่อนๆพร้อม ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนหากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคงการันตีและมั่นใจได้คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับหากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านมาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยมีเอเดอร์ซอนลงเฝ้าเสาตามปกติ คู่ปะกหลังตัวกลางได้อาเมริกลาปอตกลับมาจากอาการบาดเจ็บลงสนามเป็นตัวหลักในแดนหลังจับคู่กับดาวรุ่งอย่างเอริกกาเซียขนาบข้างด้วยเบนจามินเมนดี้และไคลวอลเกอร์มิดฟิลด์สามคนใช้อิลไคกุนโดกันเป็นตัวตัดเกมส่วนดาบิดซินบาและเควินเดอบรอยคอยปั้นเกมลุกเดินหน้าวันนี้พักไซเกลอาเกโลไว้ที่มานั่งสำรองเปิดทางให้กับกาเบรียลเชซุสลงค้ำแดนหน้าร่วมกับราฮีมสเตอร์ลิงและลียาร์ดมาเรสขยับมาดู line-up ฝั่งทีมเยือนกันบ้างมิเกลอาร์เตตากุนซือหนุ่มไฟแรงวางหมาก สี่ สอง สาม หนึ่ง มารับมือกับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาโดยให้แบรนด์เลโนลงเฝ้าเสาหน้าปากประตูแนวรับสี่คนประกอบไปด้วยชโคดานมุสตาฟีพาโบมารีคีแลนเทียนีและตอเบเยลินโดยมีกรานิชชากาและมาเตโอเกนดูชีคอยตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์ส่วนแนวรุกใช้บูกาโยซากาโจวิลล็อกและเปียเอมิลิกโอบาเมยองเป็นสามประสานอยู่ด้านหลังกองหน้าตัวเป้าที่วันนี้ให้โอกาสดาวรุ่งอย่างเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียเริ่มเกมมาได้เพียงสี่นาทีอาร์เซนอลก็ถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนตัวเร็วเมื่อชากาได้รับบาดเจ็บทำให้ต้องส่งดานิเอลเซบายอสลงมาเล่นแทนและอีกสิบหกนาทีต่อมามาลีก็มาบาดเจ็บไปอีกคนและกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้เลยก็ว่าได้เมื่อกองหลังจอมเฟอะฟะอย่างดาวิดลุยส์ถูกส่งลงมาเล่นแทนเกมในครึ่งเวลาแรกเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนและมีโอกาสจบสกอร์หลายต่อหลายครั้งแต่ก็เจอความยอดเยี่ยมของแบรนด์เลโนที่ป้องกันเอาไว้ได้หมดอย่างไรก็ตามในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำนบแนวรับของอาร์เซนอลก็แตกจนได้เมื่อตัวสำรองอย่างลุยส์สุดเฟอะฟะไปพักบอลด้วยหน้าขาบอลกระดอนกลับไปทางด้านหลังทำให้ราฮีมสเตอร์ลิงหลุดเข้าไปล่อเป้าส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายทำให้จบครึ่งเวลาแรกเจ้าบ้านนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อกลับมาลงเล่นครึ่งเวลาหลังได้เพียง สี่ นาที สถานการณ์ของทีมเยือนก็เข้าขั้นวิกฤต เมื่อลุยส์เจ้าเก่าเจอริยาดมาเลสชิงเหลี่ยมกำลังจะสปีดหนี จนสุดท้ายต้องใช้มือลังไหล่เอาไว้ และล้มไปในกรอบเขตโทษ ผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกต้องชักใบแดงไล่ออกจากสนาม พร้อมให้จุดโทษกับเจ้าบ้าน เควินเดอบรอยรับหน้าที่เป็นคนสังหารลูกนี้เข้าไปไม่พลาด โดยที่เลโน่พุ่งไปผิดทาง จากนั้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แซร์กิโอ อาเกโรก็หลุดเข้าไปยิงผ่านตัวเลโน่ แต่บอลไปชนเสาก่อนจะกลับมาเข้าทางฟิลโฟเดน ตัวสำรองอีกคนตามซ้ำเข้าไปไม่พลาด ทำให้จบเกมเรือใบสีฟ้าทุบเอาชนะอาร์เซนอลไม่ยากเย็น สามประตูต่อศูนย์ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้จะมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ฝันร้ายของดาวิด ลุยส์ ทุกอย่างชัดเจนด้วยตัวของมันเลยว่า นี่คือค่ำคืนที่เลวร้ายที่ลุยส์จะต้องจดจำไปอีกนาน ในฐานะฝันร้ายที่ยากจะลืมเลือนของเขา และคงจะไม่ผิดนัก หากจะบอกว่าเจ้าตัวเป็นต้นเหตุหลักที่ทำให้ทีมต้องปราชัยในเกมนี้ การตัดสินใจของมิเกลอาร์เตตาที่เลือก drop เขาเป็นตัวสำรองในเกมนัดนี้ ดูจะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง เพราะลุยส์เองก็ขึ้นชื่อเรื่องการเล่นเกมรับที่ผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง แม้จะเป็นกองหลังที่ดันมาช่วยเกมรุกได้ดีก็ตาม ปาโบมาลีทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกของเกม แต่เมื่อกลายเป็นลุยส์ที่ลงสนามมาแทนทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ดาวเตะชาวบราซิเลียนเจอทุกอย่างครบในเกมเดียว แบบที่ไม่มีกองหลังคนไหนต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการทำพลาดจนทีมเสียประตู ต่อเนื่องมาถึงการทำทีมเสียจุดโทษ และโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปอีก ครั้งสุดท้ายที่มีนักเตะเจอเหตุการณ์สุดเลวร้าย ครบทั้งสามอย่างในเกมเดียวแบบนี้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อน ซึ่งณเวลานั้นก็เป็นคาร์ลเจนกินสัน อดีตกองหลังของอาร์เซนอลอีกเช่นเดียวกัน ที่ถูกยืมตัวไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเกมที่พบกับบอร์นมัธ สอง ชะลอการคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูล ผลการแข่งขันในเกมนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บเพิ่มเป็น หกสิบ คะแนน ยังคงรั้งอันดับที่สองของตารางพรีเมียร์ลีกเช่นเดิม แต่บีบช่องว่างจากจ่าฝูงลิเวอร์พูลลงมาเหลือ ยี่สิบสอง แต้ม ทว่าสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนะ เพราะยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์แทบจะสอยแชมป์ฤดูกาลนี้แบบนอนมา จากระยะห่างที่มากมายขนาดนั้น โดยเหลือแค่ว่าจะได้แชมป์อย่างเป็นทางการเมื่อใด อย่างไรก็ตามก่อนเกมการแข่งขันนัดนี้จะเริ่มขึ้น มันมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเถลิงแชมป์ได้เร็วที่สุดในสุดสัปดาห์นี้เลย โดยเงื่อนไขก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องปราชัยคาบ้านให้กับอาร์เซนอล ขณะที่หงส์แดงต้องไปเอาชนะเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ให้ได้ ทว่าซิตี้ก็ยังไว้ลายจัดการอาร์เซนอลจนอยู่หมัด ซึ่งนอกจากจะทำให้พวกเขาทิ้งระยะห่างจากทีมอันดับที่ สาม อย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่แอบหวังจะแย่งรองแชมป์เพิ่มเป็น เจ็ด คะแนนแล้ว ก็ยังเป็นการชะลอการคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูลไปในตัว แม้กระนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องการชัยชนะอีกเพียง สอง นัด เพื่อการันตีตำแหน่งแชมป์ทำให้โอกาสที่พวกเขาจะได้เถลิงความเป็นเต้ยของฟุตบอลอังกฤษเร็วที่สุดในตอนนี้ คือการบุกเอาชนะเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์ และจัดการกับคริสตัลพาเลซในอีก สาม วันให้หลัง หากเป็นเช่นนั้นจะทำให้ทีมของเยอร์เกนคล็อปเถลิงแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นหนแรกในรอบ สามสิบ ปี และแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ต้องตั้งแถวเกียรติยศในเกมรับมือกับลิเวอร์พูลตอนวันที่ สอง กรกฎาคมอีกด้วย สาม เลโน่เทพแค่ไหนก็ไม่พอ แม้เกมนัดนี้จะลงเอยด้วยความปราชัยแบบสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง แต่หากจะให้เลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามขึ้นมาสักคน ที่ไม่ใช่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมก็เชื่อว่าทุกคนคงจิ้มตรงกันที่เลโน่ หากคนที่ตื่นเช้าขึ้นมาเช็คผลการแข่งขัน และเห็นสกอร์อาร์เซนอลโดนยิงกระจุยถึง สาม ประตูต่อศูนย์ ก็คงคิดว่าเลโน่ไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างที่ควรจะเป็นหรือไม่อย่างไร ทว่าในความเป็นจริงแล้ว รูปเกมนัดนี้เห็นปัญหาในแนวรับของอาร์เซนอลอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับทีมที่มีเกมรุกจัดจ้านที่สุดในลีกฤดูกาลนี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ หากเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดจะพบว่าเลโน่ได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มกำลัง โดยตลอด เก้าสิบ นาที เขาเซฟโอกาสทำประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปมากกว่า สิบ ครั้ง แต่ถึงกระนั้นการที่เพื่อนร่วมทีมลดแลกแจกแถมเปิดโอกาสให้คู่แข่งขนาดนั้น ต่อให้โชว์เทพป้องกันได้มากแค่ไหน ก็คงไม่เพียงพอสำหรับเลโน่ สี่ สถิติที่น่าสนใจ ก่อนเกมนัดนี้จะเริ่มต้นขึ้น มิเกลอาร์เตต้าไร้พ่ายตลอดการคุมทีม เจ็ด นัด ในเกมเยือนให้กับอาร์เซนอล โดยเป็นการชนะ สาม นัด และเสมอ สี่ นัด ซึ่งเป็นสถิติการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์ผู้จัดการทีมของอาร์เซนอล แต่ก็มาถูกหยุดสถิติไว้เพียงเท่านี้ ขณะเดียวกันในการคุมทีม สิบเอ็ด นัดของอาร์เตต้า เดอะกันสเนอร์เจอใบแดงไปถึง สาม ครั้ง ซึ่งเท่ากันกับที่อูไนเอมิลี่ อดีตกุนซือคนก่อนคุมทีมถึง ห้าสิบเอ็ด เกม ที่เลวร้ายอย่างยิ่งก็คือ ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที อาร์เซนอลไม่มีโอกาสง้างเท้าจบสกอร์ใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้เลยสักครั้ง ซึ่งหนสุดท้ายที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับพวกเขา ก็คือในเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอกับลิเวอร์พูลย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมในปี สองพันสิบเจ็ด ข้ามมาดูสถิติฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เมื่อพวกเขาเอาชนะอาร์เซนอลได้ตลอด เจ็ด เกมหลังสุดที่เจอกันในการแข่งขันทุกรายการ ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดของพวกเขาในการเจอกับเดอะกันสเนอร์ ขณะที่ราฮีมสเตอร์ลิงก็เบิกร่องประตูแรกของตัวเองในปี สองพันยี่สิบ จากการแข่งขันทุกรายการได้เสียที ในความพยายามการจบสกอร์เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด ของเจ้าตัว ห้า นัดแรกของการรีสตาร์ท อย่างที่เราได้ทราบกันดีว่าเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งสองคู่ ระหว่างแอสตันวิลล่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลคือการเปิดหัวกลับมาแข่งขันพรีเมียร์ลีกในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการ หลังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ทำให้เกมพรีเมียร์ลีกต้องหยุดชะงักลงกลางคัน และเลื่อนมาเป็นเวลา สาม เดือน และในการคัมแบ็กกลับมาแข่งขันใหม่นี้ ก็มีการปรับกฎบางอย่างให้สอดรับกับสถานการณ์ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุด คงหนีไม่พ้นเรื่องการเปลี่ยนตัวสำรองที่ฟีฟ่าอนุญาตให้เปลี่ยนผู้เล่นเพิ่มจากเดิม สาม คนเป็น ห้า คน แต่ข้อสังเกตที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่ทราบก็คือ แม้จะเปลี่ยนได้ ห้า คน แต่สามารถใช้โควต้าเปลี่ยนผู้เล่นได้แค่ สาม ครั้ง นั่นทำให้อาร์เตต้าที่ต้องเปลี่ยนผู้เล่นเพราะอาการบาดเจ็บไปแล้ว สอง คนตั้งแต่ครึ่งเวลาแรก ถูกบีบให้ต้องเปลี่ยนตัวรวดเดียว สาม คนพร้อมกัน ในการแก้เกมช่วงกลางครึ่งเวลาหลัง นอกจากนี้การแข่งขันยังลงเล่นกันในสนามปิดแบบไร้คนดู ส่วนเสียงเชียร์ของแฟนบอลที่เราได้ยินจากการถ่ายทอดสดนั้น เกิดจากการตัดต่อเพื่อเพิ่มอรรถรสให้กับผู้ชม แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมนี้ แสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ